ก็สวัสดีนะครับผมทุกท่าน ก็พบกับผมแล้วคมซ่าเรซซิ่งนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วง diy นะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาโมแอมป์บ้านนะครับจะเป็นการเพิ่มคาปาเข้าไปนะครับจะเป็นแอมป์ตัวนี้นะครับ สามร้อยวัตต์คูณสามร้อยวัตต์นะครับเป็นแอมป์จิ๋วนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในว่าเราจะสามารถโมตรงไหนได้บ้างนะครับตอนนี้ผมจะเป็นการเพิ่มตัวคาปาเพิ่มประจุไฟเข้าไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย โอเคครับหลังจากที่เรา แกะน็อตออกมาแล้ว ทุกตัวนะครับแล้วก็ไขน็อตออกปกตินี่แหละ แล้วก็เปิดฝาออกนะครับเรามาดูข้างในกัน โอเค นะครับไส้ในเจ้าแอมตัวนี้ก็จะมี หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหม้อแปลงไฟเนาะตัวนี้นะครับ หม้อแปลง น่าจะเป็นตัว เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหม้อแปลงสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับโอเค แล้วก็ไส้ในเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็หลังจากที่ดูตัวนี้ที่จะโมได้ก็จะเป็น คาปาตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวนี้คาปาที่ ร้านเขาใส่มาให้ก็จะเป็นขนาด สี่พันเจ็ดร้อย ยู เอฟ นะครับตัวนี้แล้วยี่สิบห้าโวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ modify โดยการเปลี่ยนเจ้าคาปาตัวนี้ครับ ให้เป็น หนึ่งหมื่น ยู เอฟ นะครับ สามจุดห้าโวลต์ตัวนี้นะครับ สีเขียวตัวนี้เข้าไปแทน ก็สำหรับแอมป์ตัวนี้ ผมเคยโมไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับก็เครื่องนี้ก็ถือว่าแรง การจ่ายไฟดีขึ้นนะครับหลังจากที่ขับดอกเบส หกจุดห้า แม่เหล็กหนึ่งร้อยไม่ได้นะครับก็ขับได้เฉยเลยถือว่าดีตัวนี้ตัวที่สองครับก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะวิธีทำ อันดับแรกเราก็แกะ ให้บอร์ด แยกออกจากกันแบบนี้นะครับเพื่อจะบัดกรีตัว คาปานี่ออกแบบง่ายๆนะครับโดยให้บัดกรีด้านล่างออกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคเราจะรู้ขั้ว บวกขั้วลบอย่างไรนะครับตรงนี้นี่ขั้วบวกเขาจะมีไอ้ขั้วลบเขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ฝั่งนี้ครับเราก็ พลิกตัว แผงบอร์ดขึ้นมาดูนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหน เข้าที่ช่างดูนะครับ นี่เนาะตัวนี้พลิกขึ้นมา ปึ๊บก็จะเห็นได้แล้วฝั่งด้านลบคือ ตรงนี้นะครับตรงนี้คือ ขั้วลบนี่คือขั้วบวกเราก็ทำการ บัดจีตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ถอด ตัวคาปาเดิมออกก่อนนะครับคาปาเดิมออกแล้วไปเริ่มทำกันเลย อันนี้ดูขั้วบวกขั้วลบเสร็จแล้วนะครับเราก็บัดจีโอ้ย บัดจีออกได้เลยนะครับ ก็การบัดจีก็ เอาเน้นทีละฝั่งนะครับเพราะว่ามันจะออกพร้อมกันไม่ได้เลย ก็ต้องค่อยๆขยับขยับดึงถอย ถอยออกไปนะครับจนกว่าจะหลุด ปึ๊บอ่าหลุดแล้ว แต่ โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับสำหรับ ตัวคาปาที่เรา ปาจีออกปุ๊บ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ นี่นะครับอันนี้คือ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวก็คือจะได้ ตัวคาปาออกมาแบบนี้ขั้วสมบูรณ์ตัวนี้สามารถนำไปใช้ต่อได้นะครับ ก็บางท่านบอกว่าทำไม ไม่ต่อพ่วงไปเลยก็ ตัวคาปาที่ใช้ ตัวเก่าเขาจะเป็นยี่สิบห้าโวลต์นะครับตัวใหม่ของผมจะเป็นสามสิบห้าโวลต์มันคนละโวลต์กันนะครับก็เลยไม่ต่อไม่ต่อเพิ่มนะครับจะใช้แค่ตัวเดียวจะดีกว่าหรือว่าถ้าจะต่อเพิ่มก็ควรจะซื้อคาปาที่มัน มีค่าโวลต์เท่ากันจะดีกว่านะครับ โอเค บอร์ดนะครับตัวที่บอร์ดก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ บวกขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ บวกฝั่งนี้ ลบฝั่งนี้ครับเขาก็จะบอกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ยู ทับยี่สิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้เราสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ ใครจะใส่ตัว สองหมื่น สามหมื่น ก็ได้นะครับแล้วแต่ แต่ตัวนี้ผมเพิ่มไปแค่ หนึ่งหมื่น ก็พอ หรือใครจะเพิ่มตัวนี้เป็น สองหมื่น ก็คือ ต่อแบบ ขนานนะครับก็จะคือ ก็จะเป็นใช้ตัวนี้สองตัว แล้วก็ต่อขนานกันหนึ่ง สองบวกลบแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เข้าไปต่ออีกทีหนึ่งก็ได้
โอลูน่ากำลังจะขึ้นแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูต่อแบบขนาน รูน่ากำลังจะขึ้นนะครับสำหรับใครเล่นเหรียญคริปโต รูน่ากำลังจะขึ้นนะครับเวลานี้ สายเซียนเขาบอกมา นี่นะครับสำหรับการต่อแบบขนาน
หนึ่งศูนย์หก
ก็จะมีสัญลักษณ์ลบๆแบบนี้เนาะ ลบๆ นะครับ ก็สามสิบห้าโวลต์เท่ากันนะครับนี่ หนึ่งหมื่น ยู เอฟ สามสิบห้าโวลต์สามารถที่จะต่อแบบขนานก็จะเป็น สองหมื่น ยู เอฟ ที่ กำลังโวลต์ทนได้สามสิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้ จะใส่แบบนี้ไปเลยก็ได้ครับ วิธีการต่อก็จะประมาณแบบใส่แบบนี้ไปนะครับ บวกลบ ตัวเขี้ยวก็อยู่ประมาณนี้ บวกกับลบ ก็จะต่อประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ไปเสียบลงแบบนี้อีกทีหนึ่ง นะครับโอเค โอเคนะครับสำหรับการต่อแบบขนานก็จะต่อประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมไม่ได้ต่อแบบสวยงามเนาะให้มันใช้งานได้ก็ใครอาจจะมีฝีมือมากกว่านี้ ก็บัดกรีตะกั่วเข้าไปนะครับขาลบก็ลบนะครับนี่ ขาลบก็ลงมาลบ ขาบวกก็ลงมาบวกครับ แล้วก็ไปใส่บอร์ด บวกกับลบนะครับแค่นี้ตัวนี้จะเป็นหลังจากที่เขาใช้ สี่พันเจ็ดร้อย ยู เอฟ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สองหมื่น ยู เอฟ สามสิบห้าโวลต์นะครับเพิ่มแรงดันไฟฟ้ากระแส เข้ามาหลายเท่าตัวนะครับ เวลาเราเปิดเบสหรืออัดเข้าไปเนี่ยไฟไม่ตกเสียงออกเต็มนะครับตัวนี้จัดไป ง่ายๆเลยครับไปไม่ได้โมอะไรเยอะนะครับโมแค่ประมาณนี้แหละ โอเคเราก็จะมาบัดกรีใส่ ตัวบอร์ดของเรานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มเลยแล้วกัน มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับขอโทษที เดี๋ยวผมต้อง ขยับมาให้ มันใกล้ๆกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆ โอเคหาที่รองให้นะครับต้องขออภัยด้วย ครับโอเค เดี๋ยวเรามาบัดกีใส่กันเลยนะครับ ที่ทำก็ง่ายๆนะครับ อันนี้ต้องหามุมให้เขาหน่อยอาจจะหมุนมาฝั่งนี้ บวกกับลบนะครับ บวกฝั่งนี้เนาะ เราอาจจะโมแบบ เอียงๆลงก็ได้นะครับเพื่อให้บอร์ดเขาอยู่ได้ นี่นะ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะครับ อย่าลืมใส่ให้ถูกขั้วนะครับถ้าใส่ไม่ถูกขั้วนี้ซีระเบิดได้เลยนะอันตรายอยู่นะครับ ผมจะก็จะใส่เข้าไป ตามขั้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันที่จริงผมน่าจะ เอาสีฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะ โอเคครับหลังจากที่เราได้ เชื่อมต่อ ตัว C เรียบร้อยก็ได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมา ใส่จุดที่เรา ถอดออกมาเมื่อกี้นะครับโดยใส่ขั้วลบกับขั้วบวกให้ตรงกัน โอเค ครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับบวกก็บวกลบก็ลบนะครับตาม ตัว บอร์ดที่เขาแจ้งมาให้นะครับ โอเคหลังจากใส่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตูด ข้างหลังก็จะโผล่มาแบบนี้ ขาเขาก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ นี่นะครับโผล่มาแบบนี้ นี่เนาะโผล่มาแบบนี้แล้วก็ทำการบัดกรีได้เลยนะครับ จี้ตะกั่วเข้าไปเลย เพื่อยึดให้แน่นนะครับ อันนี้ก็จัดให้ดีๆก่อนนะครับ การเชื่อมขานะครับ ตะกั่วมีน้อยแล้วก็เติมเข้าไปได้นะครับเติมให้มัน แน่นๆแข็งแรงทนทาน ครับหลังจากเราบัดกรีไปแล้วนะครับก็จะได้ ทรงประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ออกนะครับตัดขาที่เหลือออก ใช้ครีมตัดขาออกนะครับ ใช้ครีมหรือใช้กรรไกรก็ได้ครับในการตัด ไม่ซีเรียสมากนะครับ หักออก อุปกรณ์ ครีมปากนกแก้วผมไปไหนไม่แน่ใจ หักออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการ modify เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการเพิ่ม ตัวคาปาเข้าไปนี่ครับก็จะได้ทรงนี้เนาะ รับรองว่าเสียงกระหึ่มแน่นอน อันนี้เราก็จะ ส่งให้เขานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ประกอบคืนได้เลย เพราะเราไม่ได้แก้อะไรมากนะครับเราแก้แค่นี้ทุกอย่างก็จะปกติ ตัวอื่น ตัวอื่นผมจะไม่ยุ่งนะครับผมจะไม่ไปยุ่งกับตัวอื่นเนาะ ก็จะยุ่งแค่ตัวตัวนี้พอ เพราะความรู้เราอาจจะไม่แน่นมากนะครับเราสามารถที่จะ modify ช่างมันบ้านนะประมาณนี้แต่ก็ทำให้มันแรงขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง คือจากเสียงที่ ไม่เท่าไหร่ก็จะเป็นแบบโอเคเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปประกอบได้เลยประกอบคืนได้เลยครับ ทำการประกอบคืนได้เลยนะครับ ตัวอื่นก็ทำประมาณนี้นะครับแต่เราต้องแกะดูก่อนเนาะว่าเราจะ modify ตัวไหนได้บ้าง โดยงบไม่เยอะนะครับคาปานี่ผมซื้อมาตัวละประมาณหกสิบบาทนะ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับต้นทุนทำให้มันเสียงดีขึ้นเสียงดังขึ้นสามารถอัดได้ดีขึ้น ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะครับทุกคน แค่การเพิ่มคาปานี่ง่ายๆนะครับ ทุกคนสามารถทำได้แน่นอน โอเค นี่เราก็ยึดคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะ ประกอบแบบปิดฝาสนิทเราก็มาเทสดูก่อนก็ได้ครับว่าไฟ เออ ไฟ มันเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมจะเทสโดยใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ละกันนะครับนี่ไฟจากแบตเตอรี่นะครับเพราะตัวนี้สามารถใช้ไฟ สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่ได้เนาะ ตัวนี้นะครับใช้ไฟ สิบสอง โวลต์เสียบเข้าที่ช่องเสียบ สิบสอง โวลต์ด้านหลังนะครับก็จะมี ไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้นี่จะเป็น ดี ซี สิบสอง เสียบช่องนี้ไปเลย ครับผมจะเสียบ เช็คว่าก่อนจะประกอบสนิทเราเสียบเช็คก่อนนะครับ ตึ๊บโอเคไฟติดนะครับ แสดงว่าใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร นี่นะครับสำหรับไฟ สิบสอง โวลต์เมื่อเสียบเนี่ยมันจะติดเลยแบบนี้ นี่นะครับนี่ไฟติดนี่ไฟเข้าเรียบร้อย กดโหมดกดไลน์ Bluetooth อะไรได้ปกตินะครับ โอเคหลังจากเราแน่ใจว่าไม่มีอะไรเสียหาย ต่อไฟ เรียบร้อยแล้วก็ประกอบ ปิดสนิทได้เลย จากแอมตัวละอันนี้ผมซื้อมาในราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับรวมส่ง ความดัง สามสี่ร้อย ก็จะกลายเป็นความดังหลักพันได้นะครับ ง่ายๆ แต่ก็ต้องไล่กระแสด้วยนะครับไล่พวกอะไรให้ชัดเจน แล้วก็ประกอบคืนได้เลย จ๋า
ทาลิปใหม่ บีบมาเยอะ
โอเคนะครับสำหรับ โอเคกันนะครับสำหรับการ โมแอมจิ๋วก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราประกอบเสร็จเรียบร้อยเลยเรียบร้อยแล้วง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไป test เสียงดูกันก่อนนะครับผมหลังจากที่ประกอบต่อเข้าระบบเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะ test เสียงโดยเสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยเสียงจะดีขนาดไหน โอเคครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการทดเสียบทดสอบเสียงกันดูนะครับโดยที่จะต่อตัวเจ้าแอมป์จิ๋วตัวนี้เข้ากับ ลำโพงนะครับนี่ตู้เบสขนาดดอกใหญ่ หกจุดห้า นิ้วนะครับกับตู้เสียงกลางนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันสักหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วเนาะนี่ต่อไปบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ แล้วก็เปิด โอเคนะครับไฟเข้า สัญญาณเข้าทุกอย่างเข้านะครับ เลือกเป็นโหมด Bluetooth นะครับแล้วก็จะเชื่อมต่อแท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้ว เดี๋ยวเราไป test เสียงกันเลย โอเคครับหลังจากที่ test แล้วนะครับ อันนี้เปิดเบาๆฟังเสียง เพิ่มเบส นี่นะครับ balance เสียง ครับผมระยะนี้ประมาณห้าเมตรได้นะครับแอมป์จิ๋วตัวแรก แล้วก็ใส่หูฟังนะครับเสียงจะแจ่มมาก ครับผมหลังจากที่ตอนแรกมันขับเสียงตัวนี้ไม่ออกนะครับ ดอกแทบไม่กระตุกเลยนะตอนแรกเสียดายที่ผมไม่ได้เทสให้ดูเนาะ เบสไม่ออกแล้วก็ตัวดอกไม่กระตุกนะครับ หลังจากที่เราโมไปเมื่อกี้เราเปิดตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเบส มาเป็นลูกนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้เปิด อันนี้เปิดวอลลุ่มแค่นี้นะครับนิดเดียวนะครับไม่ได้เปิดสุดนะครับอันนี้ก็เบสนิดเดียวนะครับ แหลมอยู่ตรงกลางนะครับไม่ได้ดันสุดนะครับ นี่ไมค์เนาะ ยังดังขนาดนี้เลยเหรอครับพี่น้อง โอเคนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณสำหรับที่ทุกท่านนะครับที่รับชมและติดตามนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหรือใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ สอบถามมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรืออยากให้ผมโมตัวแอมตัวไหนให้ก็บอกได้นะครับผมยินดีครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับเราจะได้เจอกันในคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้า แบบว่าอยากให้ผมไป แนะนำมาไหนหรือว่าต่ออะไรบ้างเนี่ยก็แนะนำมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ